ก็คือวันนี้ตั้งแต่เดินเข้ามาเลยรู้สึกว่าคนเยอะมาก จริงๆวันนี้มีความสุขมากเลยครับขอบคุณนะครับ เอาจริงๆผมแบบว่า คือ
โอ้ อย่าร้องแต่เปิดเพลงบิวสุด
ใครตายวะเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยคิดเลยว่า จะมีคนรักเรามากขนาดนี้ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณที่อยู่กับเรามาตลอด เราคงไม่สัญญาว่าเราจะอยู่กับพวกคุณไปได้นานมากแค่ไหน แต่เราสัญญาว่าต่อจากวินาทีนี้ เราจะตั้งใจอยู่ทุกวินาที เพื่อทั้งตัวเราเอง และเพื่อทุกคน วันนี้ผมมีความสุขมาก มากจริงๆตั้งแต่เช้าเลย ผมแบบว่า ผมไม่คิดเลยว่า สนุกอ่ะ คือมันสนุกจริงๆวันนี้ คือมันขาดใครคนใดคนหนึ่งไปมันคงไม่สนุกขนาดนี้ แล้วผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้มาวันนี้ แต่ผมได้รับแรง support กำลังใจมาจนถึงทุกวันนี้ ผมได้รับความสุขนั้นมาเต็มๆเลย ผมโคตรมีความสุขเลย ขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่อยากร้องไห้ คือผมแค่จะบอกว่า ผมจะทำให้คุณเห็นว่า คุณไม่ได้ตัดสินผิดที่รักเด็กคนนี้ ปีนี้มาแน่นอนเลย ปีหน้ากินโต๊ะจีนกัน ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกส่วนเลยขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยขอบคุณ ช่องวันขอบคุณพี่วินักข่าว
ครับ
ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณแฟนคลับขอบคุณร้านนี้ด้วยนะครับผมหมูกระทะริมน้ำนะฮะ
ครับ
คือผมสัมผัสได้เลยว่า บางคนกินตั้งแต่5 โมงนะฮะ โอ้โหตาย ขอบคุณมาก
ครับ
แล้วก็ขอบคุณ Offroad ด้วย
ครับ
Offroad บอกกับพี่ว่า Offroad พูดกับผมว่า2 ปีที่แล้วผมยังไม่มีเงินซื้อแม้แต่ของขวัญให้พี่เลย2 ปีที่แล้ว พี่ก็ มีแต่ความสุขให้ Offroad กับความฝันที่เรากำและเดินไปด้วยกัน ปีนี้ก็เหมือนกัน สู้ๆนะ
คือ ขอบคุณครับจริงๆผมอยากจะบอกว่าที่เขามางานพี่อู๋เยอะขนาดนี้เพราะเขารักในตัวพี่อู๋จริงๆก็มีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้มาที่นี่คือเขารักเพราะว่าพี่แพรวพราวขนาดนี้พี่เก่งขนาดนี้ จะไม่รักได้ยังไงถูกไหมครับ อ่ะตอบมาพร้อมกันว่ารักพี่ต้าห์อู๋ไหมครับ รักมากแค่ไหนครับ มากที่สุดเลย นะก็จริงๆผมก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเขาจาก2 ปีที่ผ่านมาที่แบบถือว่าเป็นอะไรที่ ประสบความสำเร็จแล้วก็เก่งมากๆสำหรับพี่อู๋
ขอบคุณ downline ทุกท่านด้วยนะฮะ ขอบคุณพรีเมียมที่นั่งตรงนี้แพลตินัมอ๋อหยอกหยอกหยอกแหม
ครับก็ support พี่ต้าห์อู๋ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เย้
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เหมือนสัมมนาบริษัท พูดกี่รอบก็เหมือนสัมมนาบริษัท โอเคครับทุกคนขอบคุณมากวันนี้เต็มที่ฮะ
ครับเต็มที่นะครับ enjoy นะครับผมมีความสุขเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Thank you for your coming. Thank you so much.
ขอบคุณนะขอบคุณที่มานะครับขอบคุณที่มานะครับ